สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อเดือนเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาหาพ่อเดือนเนาะค่ะมาตามแนวทางเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะเพื่อนบ้าน
ที่8
วันที่อะไรวันที่8เนาะค่ะวันที่
8 สิงหาคม
8ค่ะ ได้ยินข่าวว่าพ่อเดือนนี้ไปได้ ทุก ไปทุกครั้งจะได้ทุกครั้งเนาะค่ะเนาะ
ได้ทุกครั้งเลย
อยากถามพ่อเดือนว่ามื้อได้มื้อวันพุธ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมา
ค่ะวันพุธพ่อเดือนถูกบ่ค่ะ
ถูกสามตัวตรงๆเลย
โอ้ถูกสามตัว
สองตัวก็ได้สามตัวก็ได้
ค่ะ แล้วพ่อเดือนไปขอตรงไหนเนาะ
ขอนี่แหละที่เจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองนี่แหละมอง ที่ไปขอรัฐบาลไทยนี่แหละ
ค่ะไปขอตะเคียนเงินตะเคียนทองเนาะค่ะเนาะ
ตะเคียนเงินตะเคียนทองนี่
ทุกครั้งที่พ่อเดือนไปขอตัวเลขตรงนั้น พ่อเดือนรู้สึกว่าเป็นยังไงแน่เนาะค่ะตรงนั้น
รู้สึกว่ามันดีใจแบบว่าถ้าไปตรงนี้ก็คือสบายใจนะ
อืม
แบบว่าก็มีความมั่นใจสูง
ค่ะ
ตามที่เคยไปมาเนี่ยก็ว่ามีตรงนี้ล่ะให้ตัวเลขหรือว่าโชคลาภนี่แม่นยำ
อืม ค่ะ
ก็มันก็เลยว่า ก็เลยได้ไปหาตลอดนะ
อืมค่ะเหมือน
ก็ไม่ได้ไปทางไหนก็ไปหาแต่เจ้าแม่ตะเคียนเงินตะเคียนทองนี่ล่ะ
ค่ะเหมือนกับว่า
เพราะว่าเพิ่น ไปรอบใดก็มั่นใจรอบนั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็เป็นที่สงบเงียบบ่มีผู้ใดไปกวนไปหยังรถเรือบ่มีแล่นผ่านเลย
อืม ก็คือว่าเพิ่นนี่ สิถูกชะตากับพ่อเดือนเนาะ
อาจจะแม่นอยู่อาจจะ
เพิ่นค่อยให้ทุกครั้งที่ไปถูก
ถือกันก็บ่ฮู้
ทุกครั้ง
นั่นล่ะจังว่า
นะคะ งวด 42น่ะก็ถูกเนาะค่ะ
ผมก็ 42 ก็ถูก
งวด 37น่ะก็ถูก
37ก็ถูกมาตลอดอยู่นี่
ค่ะ
06 0ยังออกแต่ก่อนน่ะก็ถูก
ค่ะ
มาจากนี่ล่ะตะเคียนเงินตะเคียนทองนี่ล่ะ
ค่ะแต่ว่าพ่อเดือนจะเล่นไม่เยอะเนาะ
ส่วนมากจะเล่นไม่เยอะเนาะแค่
ค่ะ
4 บาท 5 บาทไปซั่นนะคือบ่ได้เล่นหลาย
ค่ะคือ พอได้ค่ากับข้าวเนาะค่ะก็เลยอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆ
พอได้ค่าใช้
FC เนาะค่ะเนาะ
ให้พี่น้องได้ลองเบิ่งแหน่เพื่อมีโชคดวงสมพงษ์กัน
เพื่อมีโชคมีลาภ ค่ะกับพ่อเดือนค่ะ
บางเทื่อก็ดวงสมพงษ์กันก็อาจจะได้โชคได้ลาภนำกัน
ค่ะ ค่ะมื้อนี้พ่อเดือนไปขอแบบจุดธูปเนาะค่ะ
ไปขอมาแล้ว จุด มื้อนี้จุดธูป
ค่ะจุดธูปขอเนาะ
ครับ
ไปทุกครั้งพ่อเดือนจะจุดธูปหรือเปล่าคะ
ธูปขอ จุดธูปแหน่เอาลูกปิงปองแหน่จับปิงปองนำ
อ๋อ บางครั้งก็จับปิงปองบางครั้งก็จุดธูป
บางครั้งก็จุดธูป แต่มันก็เข้าปิงปองก็เข้าได้เหรอ
อ๋อ ค่ะถ้าจับปิงปองก็คือเข้า
ก็เข้าได้ลูกธูปก็เข้าได้เหรอ
แต่ แต่ถ้าจุดธูปก็เข้า จะไป
ถ้าจะเลือกจับเอาเลยสิเอาธูปเลยสิเอาปิงปองนี่สินะ
อ๋อจะไปแต่ละครั้งแต่เฮ็ดแบบบ่คือกันเนาะค่ะ
บางเทื่อก็ไปจับปิงปองแน่บางเทื่อก็ไปจุดธูปเอาก็แน่แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่ความแบบว่า
ไปจับปิงปองก็เข้า
เข้า
คันเราไปจุดธูปก็เข้า
ยังว่า
ค่ะ
นี่ล่ะจังว่า
แต่ว่ามื้อนี้ก็ไปจุดธูปเนาะค่ะจุดธูปขอ
มื้อนี้จุดธูป ขอกับ เจ้าแม่ตะเคียนเงินนั่นล่ะว่าขอสามตัวเพราะว่างวดวันพุธที่ผ่านมามันถึงเลขธูปที่ว่าสามตัวนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นเลขธูป
มื้อวันพุธได้เลขธูปเนาะค่ะเนาะ
เลขธูปที่ว่าอหย่างเพิ่นให้7 743แต่ว่ามันออก
ค่ะ
473ก็มันก็สลับกันแค่ตัวเดียวนึง
ค่ะก็คือว่าเลขธูปที่พ่อเดือนส่งมาให้ก็ยังอยู่เนาะค่ะ
ยังอยู่
แต่ว่า ส่งมาให้ตอน
เอ้ยมันมือละละมันออกละละก็เลย
ค่ะคือพอเลขออกแล้วพ่อเดือนค่อยส่งมาให้เนาะ
เพราะว่าก็ยันมันเลขมันหลายโตก็เลยบ่ส่งให้นะ
ค่ะ ก็บ่ได้ลงเนาะค่ะแต่ว่าไปลงตรงที่ไปขอกับพญานาคบ้านพงพดนั่นก็เข้าเนาะค่ะเพราะว่าตรงนั้นเขาให้ 327นะคะตัดเอากระถือเนาะค่ะเนาะตัวนั้น
ตัวนี้พงพุทธก็เข้าอยู่แต่บ่ได้ตัดให้เนาะ 327 แม่นตัวนั้นก็ถูกอยู่
เพิ่นให้ 327ที่บ้านพงพดเนาะค่ะเนาะที่เป็นพญานาคเนาะค่ะเนาะ
พญานาคพ่อปู่ศรีสุโธ
ค่ะพ่อปู่ศรีสุโธ แต่ว่าพ่อเดือนไปขอ ตรงตะเคียนนี่เพิ่นให้3ตัวตรงเนาะแต่ว่าตรงนั้นเพิ่นก็ให้ 2 ตัว3 ตัว
สามโตจังหวะสามโตเลยอุ้ย
อ่ะแล้วมื้อนี้พ่อเดือนไปขอได้ตัวใดเนาะค่ะ
มื้อนี้ไปขอนี่ได้ก็คือตัวเลขเด้อ
ค่ะ
นี่ 798นี่คือเลขเล่า
ค่ะ
มาแรง2 ทุ่ม
ค่ะ
ก็คือจับคู่ก็คือ
ค่ะ
98นี่ก็ตัวนี้ก็ 79ตัวนี้เนาะแต่ส่วนนี้78นี่ก็คือตัวนี้กับตัวนี้
ค่ะ
ก็ มีอยู่ซ้ำนี่
ค่ะเลขก็ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะมีอยู่สามหาง
ไปขอทุกครั้งจะได้ทุกครั้งเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่ากับ
ถูก
ไปตอนใดใดตอนนั้นนะ
ตลอด ค่ะ
ไปรอบใดใดรอบนั้นก็ถือว่ามั่นใจอยู่
ค่ะ อืม
กับเจ้าแม่ตะเคียนเงินหรือว่าบารมี หรือว่าอาจจะดวงจะตรงกันกับบ่ฮู้
ค่ะเพราะว่ามื้อวันพุธเนาะพ่อเดือนได้ 3ตัว
มันพุทธ สามโตแต่ว่าเป็นเลขธูปละ
ค่ะเป็นเลขธูป3ตัวตรงเนาะ
สามตัวตรง
พ่อเดือนก็ได้3,000เนาะ
ใน3,000เพราะว่า
ซื้อตัวละบาท
ทุน2 บาทซื้อตัวละบาท2 บาทนะ
ค่ะซื้อตัวละบาทพ่อเดือนซื้อไม่เยอะเนาะตัวละบาทแต่พ่อเดือนก็ได้ 3,000
มันก็เลยได้ถ้ามีทุนแน่กันซื้อตัวละ5
ค่ะ
บาทก็สิได้หลายพันอยู่
ค่ะ
ก็เลยว่าอู้โชคดีแฮง นี่ล่ะมื้อนี้อีกลองเบิ่งมื้อแลงนี่2 ทุ่มครึ่ง
ค่ะตัดลองเบิ่งเนาะค่ะตัด
ลองเบิ่งแต่ว่าจับคู่กับบางเทื่อก็แล้วแต่มักเด้อล่ะจับเอาตัวใดก็ได้
เอาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ภายใน3ตัวนี่
ค่ะ อัน
สิเอา
นี้คือ
987ก็ได้หรือ789ก็ได้แล้วแต่มัก
ค่ะลาวพัฒนาวันที่8สิงหาเนาะค่ะชอบกระจัดเนาะค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะ
8 สิงหาคม ชอบก็จัด
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
จังไดก็
เป็นแนวทาง
เป็นแนวทางให้ที่ให้พี่น้องเพื่อว่า
รัฐบาล ลาวเนาะค่ะ
มันจะได้
รัฐบาลลาวของพ่อเดือนเด้อ
เป็นเราพัฒนาข้ามโขงนั่นล่ะพื้นที่
ผู้ใดที่บ่ทันได้ติดตามพ่อเดือนบ่ทันได้ฮู้ว่าเลขพ่อเดือนเข้าหรือบ่เข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้เนาะค่ะ
คลิปย้อนหลังก็ได้คันคลิปย้อนหลัง
ไปดูคลิปย้อนหลัง บางทีก็จะมีภาพนิ่งบางทีก็จะเป็นคลิปเนาะค่ะเนาะ
เป็นคลิปแน่
เข้าไปดูย้อนหลังได้ผู้ใดที่ บ่ทันได้เห็นเนาะค่ะบ่ทันได้เห็นบ่เชื่อเนาะค่ะว่าเป็นเลขพ่อเดือนบาง
แมน เข้าหรือบ่เข้าเนาะ
ค่ะคือว่า เลขมีเข้ามีหลุดเนาะบางทีวันนี้เข้าพรุ่งนี้หลุดเนาะ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา ครับ
มื้อลืนเข้าจังซี่เนาะมันจะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ
มันบ่แน่นอนเนาะ
ค่ะก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะอ่ะ
ว่ากันต่อเป็นเพียงแนวทางให้ซื่อเนาะ
ค่ะ บางทีก็มื้อวานมื้อก่อนเข้ามามื้อนี้หลุดจังซี่ค่ะบ่เข้าก็อย่าว่ากัน
บ่เข้า หรือว่างวดต่อไปมันเข้าจังซี่
ค่ะมื้อหลังอาจสิเข้าเนาะค่ะเนาะ
มันหลังอาจจะเข้า
อ่ะ
เฮาก็
นี่ก็เป็นของวันที่8เนาะค่ะเป็นที่ 8
สู้ไปนำกันเสี่ยงโชคไปนำกันไป
ค่ะ
มันมีเข้ามีหลุดเนาะเป็นเรื่องปกติเนาะอย่าว่ากันเถอะ
อ่ะนี่เด้อค่ะ ก็ นี่ค่ะเป็นของพ่อเดือนเนาะค่ะรัฐบาล
เป็น ก็ ลองเบิ่งพี่น้อง FC เพื่อเป็นไปได้เพื่อมีโชคมีชัยนำกัน
ลาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ผู้ใดอันถ้าแม่นมีโชคมีลาภกับพ่อเดือนอยาก อันนั้นพ่อเดือนก็โทรมาหาพ่อเดือนได้เด้อค่ะเอา
เบอร์โทรก็มีอยู่ดอกนี่เบอร์โทรมีอยู่นี่เนาะ
บอกเบอร์โทรบอกเบอร์โทร พ่อเดือนพูดเบอร์โทร
เบอร์โทรก็096
ค่ะ
096 271
ค่ะ
2028
ค่ะ อันนี้คือเบอร์พ่อเดือนเด้อค่ะเบอร์พ่อเดือน
นี่คือเบอร์โทรเนาะ เพื่อว่าพี่น้อง
โทร
FC
ค่ะ
อยากได้โชคลาภหรือว่าอยากได้แนวทางหยังก็โทรมาได้เนาะ
ค่ะ
ก็คือบ่ได้ ยินดีต้อนรับหมดทุกท่านน่ะล่ะ
ค่ะ
FC
หรือว่าผู้ใดสีซอยค่าธูปค่าเทียนพ่อเดือนเนาะค่ะเนาะ
ค่าผลไม้รากไม้ก็บ่ว่ากันเนาะก็ถือว่าน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าได้โชคได้ลาภนำเนาะ
ค่ะคันแม่นอันถูกตัวเลขกับพ่อเดือนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ก็ขอขอบคุณ
ก็คือ บอกอีกรอบหนึ่งเบอร์โทรค่ะ
ท่านนั่นล่ะ
บอกอีกรอบหนึ่ง
069เอ้ย096
ค่ะ 096
271
271
271 2028
2028ค่ะ อันนี้เป็นเบอร์ของพ่อเดือนเด้อค่ะ
นี่ก็คือเบอร์โทรเนาะ หากว่าจะ
ท้ายสุดท้าย
โทรมาถามก็โทรมาได้ตลอดเวลาล่ะ
ค่ะ
เนาะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เป็นแนวทางให้เด้อบ่แม่นว่าผมเองก็บ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดเนาะเพียงแต่ว่า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่น
ค่ะ
ให้ก็ได้คือได้บ่ให้ก็คือบ่ได้
ค่ะ
แม่นก็ต้อง ใส่ดุลพินิจพิจารณาช่วยกัน
ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อเดือนเนาะค่ะ
นะครับ
เป็น
ครับ
เพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ เพื่อนบ้านผู้ใดชอบกระจัดเนาะค่ะ ชอบกระจัด
ชอบก็ลองเบิ่งแรง
ค่ะ
2 ทุ่ม
เสี่ยงดวงเบิ่งเด้อค่ะ
เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอย่าลงทุนหลายเด้อคนละเล็กละน้อย
ค่ะ
ละบาท2 บาทไป เพื่อได้ค่ากับข้าวกับน้ำบางเทื่อเป็นไปได้ จะได้พอได้ใช้ได้สอยไป คนละเล็กละน้อยก็ คนเฮามันบ่มีไผสิฮู้ได้ดอก
ค่ะ
ว่ามันจะออกตัวใดมันก็อยู่ที่บุญกุศลบุญบารมี อยู่ที่ดวง
ค่ะ
ของแต่ละคนเนาะ ก็ ลองเบิ่งแต่ผมเองก็
อันนี้ก็เป็นแม่ตะเคียนทองนะคะตะเคียนทอง
เป็นแม่ตะเคียนเงิน ตะเคียนเงิน
ตะเคียนเงินตะเคียนทอง มีสอง
สองพี่น้อง
พี่น้องเนาะค่ะ
อยู่นำกัน
อ๋อ เป็นผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงตะเคียนเงินกับตะเคียนทองสองพี่น้องเนาะค่ะเนาะ
เป็นผู้หญิง มีพี่กับน้องอยู่นำกันเพราะว่าเพิ่น เอาขึ้นมาน่ะก็มีแต่พี่กับน้องเพิ่นเอามาไว้อยู่ในวัดเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลย
ตะเคียนอยู่ในวัดนะคะอยู่ในวัด
ผมก็ว่าเพิ่นให้แม่นอยู่ ให้อยู่มั่นใจอยู่กับเจ้าแม่ตะเคียน
ค่ะ
ได้ก็ ลองพิจารณาเบิ่งช่วยกันเด้อ
ค่ะ คลิปนี้ก็ เห็นแล้วเนาะตัวเลขพ่อเดือนช่วยอีกรอบนึงค่ะ
นี่ดีเนาะเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ก็คือนี่ล่ะตัวเลขได้ซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็อย่าลืมบางเทื่อก็เก้านี่กลับหัว
6
ลงเป็นหกก็เป็นไปได้เนาะจังได๋ก็ให้
ค่ะ
FC พี่น้องก็ ลอง พิจารณาเบิ่งแล้วก็ ลองอันนี้ไว้ก่อนก็ได้บ่ลงทุนก็ได้ก็คือถ้าเบิ่งมันก่อนว่ามันสิเป็นจังไดมันบางเทื่อมันก็กลับหัวลงเป็น6ก็ได้
ค่ะ
นั่นเอง เพราะว่า9กับ6นี่มันก็เคยเป็นมันก็เคยกลับหัวขึ้นกลับหัวลง
ค่ะ
บางเทื่อนะบางเทื่อมันก็สิออกตรงๆเลยก็ได้
ค่ะ
นั่นแหละแต่ว่ามันสำคัญแต่เก้าตัวเดียวนี่แหละ ถ้ามันกลับหัวลงมันก็เป็น6 6 8 6 6 6 8เป็น4หรือ6 8เนาะแล้วก็7 7 6เป็น4นะผมก็มันก็บอกให้บ่ถือ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขได้ประมาณนี้แหละ
ค่ะ
ในที่พี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งซอยกัน เพื่อมีโชคมาแลง2 ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
เราจะได้มีอยู่มีกินนำกันซื้อข้าวกับข้าวกับน้ำไป แบ่งปันกันไป
ค่ะ
หรือว่า มีหยังก็ช่วยเหลือกันไปสิแหละ
คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ